สวัสดีครับเช้านี้ CRYPTO พารวยพามาดูเหรียญอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นเหรียญ DeFi นะฮะชื่อว่า API3 ทำไมถึงเอาเหรียญนี้มาพูดถึงกันนะเพราะว่าเมื่อเช้าเข้าไปดูนะฮะราคาเหรียญนี้พุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ก็เลยเอ๊ะ ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะฮะก็เลยเอ๊ะมาเล่าสู่กันฟังดีกว่า เพราะว่าคนอื่นจะได้รู้ด้วยนะฮะเพราะว่าเหรียญนี้ CRYPTO พารวยก็ยังไม่มีไว้ครอบครองนะครับ เราลองมาดูราคาล่าสุดนะฮะล่าสุดนะครับเหรียญนี้จาก Coin Market Cap นะเหรียญนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ด ดอลลาร์กว่าๆนะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สองร้อย กว่าบาท สามร้อย บาทนะโดยประมาณราคาขึ้นมาเช้านี้ก็ ยี่สิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ด้วยความสงสัยนะว่า เอ๊ะแล้วในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย มีคนซื้อเหรียญนี้เพิ่มขึ้นเยอะไหมนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาถึงวันที่ สิบเก้า กุมภานะฮะ ก็เพิ่มจาก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า holder นะครับ คราวนี้มาดูสถิติเหรียญนี้โดยทั่วๆไปดีกว่านะครับว่าเออเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ราคาเหรียญตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดจุดหกหก นะฮะ เจ็ดจุดหกหก Market Cap ก็ประมาณ สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว อ่ะคราวนี้มาดูอะไรต่อดีนะฮะ ราคาต่ำสุด เออ เหรียญนี้ราคาต่ำสุดเคยอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สี่ เหรียญสหรัฐนะครับ โอ้โห แล้วก็สูงสุดเคยสูงสุดไปที่ โอ้ สิบจุดสามศูนย์ เหรียญสหรัฐ โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยอะ หลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้น่าสนใจเลยทีเดียว อืม และที่สำคัญคือ เอ่อ market cap แล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็เยอะใช้ได้นะครับ คราวนี้ลองมาดูนะครับว่า <coughs> ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะราคาของเหรียญนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วง หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ โอ้โห อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าผ่านไปปีนึงนะ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาราคาเหรียญนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ค่อนข้างเสถียรเลยทีเดียว ไม่ไม่หวือหวามากนะครับ
อ้าวแล้วจะซื้อเหรียญ API สาม ได้ที่ไหนบ้างนะครับ นี่ดูฮะ Binance นะฮะ Coinbase นะฮะ เกต ไอ โอ เค ยู Coin นะฮะ KuCoin <laughs> จะเรียกว่า KuCoin แล้วกัน หัวปี้นะหัวปี้ Global ก็ได้ นะฮะ Gemini Uniswap นะครับ เอ่อ นี่หัวปี้ไปแล้วเนาะ Gate ดอท ไอ โอ ด้วยนะครับ Poloniex นะฮะ แล้วก็ Bittrex โอ เค เอ็กซ์ นะฮะ เอ็กซ์ ซี หรือว่า M Exchange นั่นเอง Tokyo Crypto ก็ได้นะฮะ Crypto dot com SushiSwap Uniswap อืม อันนี้ Bancor Network นะครับ Mandala Exchange นะ Bitrue บี ที ซี Exchange บี ที เอ็กซ์ บี ที ซี เอ็กซ์ นะครับ Bitmart เอ็กซ์ ที ดอท คอม โอ้ เยอะมากเลยสำหรับเหรียญนี้นะฮะ แล้วก็ Coin Exchange นะ Coin ดี ซี เอ็กซ์ โอ้โห เยอะมาก กระดานที่ขายเหรียญตัวนี้นะ ซี อี เอ็กซ์ ดอท ไอ โอ บี เค เอ็กซ์ นะ Digifinex นะฮะ ฮู้ฮู้ฮู้นะฮะ เอ่อ แอล เอ Token นะครับ Pionex นะ Hotbit Hotcoin Global Juby แล้วก็ BingX นะฮะ BingX นะ โอ้โห เยอะมากนะ อ้าว อันนี้ก็สำหรับ เอ พี ไอ สาม นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ DeFi ก็ซื้อได้ที่จากกระดานเหล่านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเหรียญนี้นะครับ มี list บนกระดานเยอะมากเลย หลายกระดาน มันก็มีข้อดีคือถ้าเหรียญมัน list ในกระดานที่สำคัญสำคัญหลายกระดานเนี่ย มันก็น่าเชื่อถือนะว่าเหรียญนี้ก็มีอนาคตที่ก้าวไกล โดยเฉพาะถ้าจะลงทุนในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยได้เลยว่าไม่เป็น scam แน่นอนนะอ่ะเช้านี้ก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง CRYPTO พารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ